เปลี่ยนวิ่งวัวหยอกกอกนะครับวันนี้ วิ่งวัวอีกาดอยู่แล้วเฟ้ย มาเปลี่ยนตัวนี้ก่อน เฮ้ย มันไม่ให้เปลี่ยน โอ้โห มันปั๊มแต่อีท่อ เปลี่ยนตัวลายก่อนก็ได้ นี่ นี่เห็นไหมตัวลายเปลี่ยนไอ อือหือ กล้องแม่วัวก็ขาดแล้ว เนี่ยเปลี่ยนไอไป อย่างตัวตัวโพ่ตัวนู้นนะครับมันไม่ให้เปลี่ยนนะ ไม่ให้เปลี่ยนก็ต้องโยงวันนี้แล้วนะ นี่เรียบร้อย โอเคเสร็จ หยุดไหม หยุดไหม หยุด หยุดนะครับ <laughs> นี่ มันเน้นตัวแดงตัวนี้นะ ตัวตาวเลยนะครับกับมัน ฮัดกันได้นี่ ฮัดกันได้นะ แต่ว่าตัวแดงนี่ป่าแกตะคิดนะ ของผมมัน หาอยู่อย่างหน่อย แต่ว่าตัวตาตาวกันฮัดได้ <laughs> ตัวนู้นก็โตเหมือนกันนะ เขาก็เหมือนเหมือนกันเลย วันนี้เป็นวิ่งวัวยกกอกเลยนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวกาดชูนมัดวัว <laughs> วัวเมียเมียก็เปลี่ยนนะครับ แม่วัวแม่ได้เปลี่ยนไปแล้ว ยิงตัวนี้ก็ไม่เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เกิดกุบกาดมาแล้วไปจนก้องคนเดินเดียว เดือดร้อนนะ ก็ตอนนี้วัวหยุดหัดมา หลายเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้ตีว่างกับวัวตัวไหนนะ ผมก็ไม่มีเวลาที่พาไปหัดด้วยนะครับไม่ค่อยว่าง วัวเจ้าถึงก็ ต้องไปเก็บผักแล้วนะครับเซ็ตก็เตียงนะ แต่ว่าอยากเลี้ยงนี่ถึงไม่มีเวลา <laughs> จอบนะครับ ไม่มีเวลาก็อยากเลี้ยง น้ำก็ไม่ได้ครับ <laughs> เลย รู้ราวหมดแล้วว่า มาถึงสวนแล้วนะครับ นี่ สวนแตงนะที่ผมปลูกเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวลำวัวให้กินหญ้าอยู่แถวๆนี้นะ ผมก็ไปเก็บแตงนะครับ วัวไก่เลี้ยง อ่านก็ต้องตำนะครับ <laughs> ลูกนี้เก็บได้ไหมวะ แหลกอยู่ โอเคครับ ก็ได้เก็บแตงเสร็จแล้วนะ ก็ให้โผป่าแตงกลับบ้านไปแล้ว ก็เดี๋ยวผมป่าวัวเดินกลับแล้วนะครับ <laughs> วัวนี้เชื่อใจไม่ค่อยได้นะครับ มันต่อนะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนวิ่งกัน มันก็โกรธผมแล้วนะครับ ปั๊มแต่ต่อผม วัวนี้เชื่อใจไม่ได้ แต่ว่าคุณคุณคุณนะ มันหลักกลุ่มนะครับ เราว่าไงดี <laughs> กลุ่มจริงนะครับวัวนี้ ผมโตอะไรวะแหละ โอเคครับ ไปกลับบ้านกัน มาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็เอาหญ้าให้วัวกินนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก่อยอาบน้ำให้มัน ป่ามาดูแตงกวาก่อนว่านะ ตีเก็บวันนี้ ช่วย อาบน้ำวัวตะกี้น้ำไม่ไหลแล้ว ไอ้เหี้ย วันนี้ก็ ไปอาบตอนเย็นว่านะ ว่าเช้าน้ำไม่ไหลนะครับวันนี้กล้วยดับ หลายวันก่อนก้นตกตรงนี้ หัวพัดเป็นเตือกเลยนะครับ นี่ ไม่ได้เททรายนะตรงนี้ยังเป็นดินอยู่เลยนะครับที่ยืนวัว เดี๋ยวไปซื้อทรายมาต้มไม้ วัวแวววับแล้วนะครับ ไม่ได้อาบน้ำมันตีแต่ว่าแววแล้วนะ ก้นตอกนะครับ พอดีเลยนะน้ำไม่ได้ขึ้นก้นตอก โอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่ไม่ต้องอาบน้ำแล้ว <laughs> คนตอกเลย